คือเบสเป็นคนที่ถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก
ยิ่งทำให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเป็นตัวอย่างที่ดีให้รุ่นน้องใช่
เพราะฉะนั้นเบสให้กำลังใจพ่อนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพ่อเบสทำผิดจริงๆ
ใช่จ้ะได้เลย ได้เลยครับ
ก็ต้องรับผิด ก็
เพราะพี่คิดว่าหลายๆคนเห็นไดมอนด์ตั้งแต่ในวัน
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจหนูค่ะ
ครับ
ตั้งแต่วันแรก
ใช่แล้วก็
แล้ววันนี้ได้เป็นศิลปิน
ต้องรอดูว่าแบบ
ครับ
คดีทนายอะไรเงี้ยจะจัดการยังไงก็ต้องรอตามขั้นตอนทางกฎหมาย
เป็นนักร้องเป็นดาราที่แบบเป็นนักแสดงที่มีฝีมือแล้วก็มีคุณภาพใช่ไหมคะ
เราได้เป็นการพูดคุยในครอบครัวยังไง
ทุกคนได้มีโอกาสติดตามผลงานของไดมอนด์อยู่ใช่ไหมคะ
คือ หนูรู้เท่าที่พ่อเล่าก็คือตรงกับข่าวที่พ่อเล่าก็คือเหมือนเล่าให้หนูฟังเหมือนกับที่ให้ข่าวอะค่ะ
กระแสตอบรับดีขนาดนี้ไดมอนด์อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างจริงๆมีที่ไลฟ์สดที่เขาดูเราอยู่ด้วยนะคะ
เพจช่องวัน 31
หนูก็ทราบเหมือนกับทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็ถามทนายทนายก็บอกว่าเดี๋ยวทนายดำเนินคดีตามกฎหมายตรงนี้ก็ต้องให้ทนายกับพ่อคุยกันจัดการกัน
อ๋อเพจด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่มางานตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ทุกคนคอย support มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ คอยเหนื่อยแล้วก็
เบสได้คุยกับคุณพ่อบ้างไหมคะหลังจากเกิดเรื่องได้คุยอ่ะ
คอยรักผมแล้วกัน
ไม่ได้คุยเลยค่ะ
ก็วันนี้เราก็มามอบความรักให้กันนะครับถือว่า
จริงๆเราส่วนตัวเรารู้สึกว่าณตอนนี้เองคุณพ่อจะแบบเป็นยังไงบ้าง
เจ้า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  เจ้าเจ้า
เจ้าเนาะ
นะฮะ
คือ
ถามจริงถามจริง
หนูก็ไม่รู้นะว่าเขาคือหนูรู้ว่าเขาอยู่ขอนแก่นแต่หนูไม่รู้ว่า
รักไดมอนด์นี่เหนื่อยไหม
โอ
เขารู้สึก
และ
้
อะไรยังไงแต่ว่า
จะรักตลอดไปไหม
มันก็ไม่ได้มีใครรู้สึกดีอยู่แล้วทุกๆฝ่ายทุกคนก็เสีย
พี่โอ๊
ไดมอนด์
ความรู้สึกอยู่แล้วรวมถึง
เพราะเอิญหนูหันไปเห็นคนนึง
เขาว่าไง
ตัว ผู้เสียหายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็หนูก็อยากให้ทุกคนแบบคอมเมนต์กัน
รักตลอดไปไหม
จริตจริต
เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้กำลัง
เขากำลังจริงจัง
โอเค
ใจทุกๆฝ่ายดีกว่า
แต่ใน part
ใน
absolutely
ของครอบครัว
นะ
โอเค feel that
เราเป็นยังไงบ้างทั้งคุณแม่ทั้งน้องเรา
อ่ะแต่ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้มีแค่
รู้สึกไงกับข่าวนี้บ้าง
ก็
ไดมอนด์
ค่ะ
เพราะว่าการมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้เนี่ยก็มีรุ่นพี่ที่แบบว่าฝีมือการแสดงที่ปังแล้วก็ดังมาก
คือตอนแรกเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเรา คือเราไม่รู้ว่าแบบจะเกิดข่าวนี้ขึ้นแต่ว่า
ถูกต้องพี่
พอเรามาคุยกันในครอบครัวมีเบสมีแม่แล้วก็โบ๊ทเราก็โอเคเพราะว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ เดี๋ยวจะได้ให้เราจะไม่ให้ไดมอนด์ไปไหนอย่าเพิ่งไปนะโอเคไหม
คือเราก็ให้กำลังใจกัน3 คนอะ
อยู่ในใจของแฟนทุกคนก่อน
อ๋อได้ครับ
ค่ะมันก็ต้องเดินหน้าต่อไป
แต่ให้ไปพักได้
ได้พักได้แต่ว่า
ไปพักไปไหน
พอข่าวออกมาเนอะหลายๆคนก็แบบว่ามันก็มารู้ว่าแบบครอบครัวเรานะตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบรวมเป็นครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยก็ตกใจเรื่องนี้ด้วยส่วน
อยู่ในใจได้ งั้นผมอยู่ในใจได้ไหมอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
งั้นให้ไดมอนด์ไปพักค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
ขอบคุณไดมอนด์
อันนี้หนูรู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าตอนที่พ่อกับแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หย่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพ่อก็กับแม่ก็มาบอกเราอะไรเงี้ยซึ่งเราก็โอเคคือเราแล้วแต่เขาอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของ
พักนะยังไม่กลับนะ พี่อุ้ม
สามีภรรยาเนาะเราก็แบบ
มานี่
ก็จริงๆก็ลูกหลานทั้งนั้นแหละ
ถ้าเขาสบายใจเราก็โอเคอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เราทราบอยู่แล้วแต่แค่
แล้วเดินตามผู้ชายตลอดเลยนะ
ไปอยู่ใกล้ๆแล้วก็
ที่เบสไม่ได้ออกมาพูดเพราะว่าคือเบสก็
สาบานว่าลูกหลาน
ทำไมต้องทำเสียงสูงขนาดนั้น
รู้สึกว่า คือพ่อหย่ากับแม่แต่ว่า
สาบาน 3 นิ้ว
สาบานเลย
เขาก็ยังอยู่บ้านเบส
ไม่ใช่
ไม่
อะไรเงี้
ไอ้เนี่ย
เคยคิดอะไรไม่เคยรู้สึกอะไรกับพระเอกต่างๆอย่างเช่นไบร์ทนรภัสเนี่ยไม่เคย
ยคืออยู่คนละห้องกับแม่นะคะแต่ว่าเขาก็ยังพักอยู่ที่บ้านยังใช้รถที่บ้านเราก็เลยแบบ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราออกมาพูดมันก็
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
ยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ
ในเรื่องของพ่อแม่ที่เขาจะยุติความสัมพันธ์กันเขาได้มาคุยกับลูกทั้งสองคนไหมครับ
วันนี้ มีคนขึ้นมาแล้วกรี๊ดไบร์ทนรภัสเสียงดังมาก
บอกค่ะบอก
ตอนขึ้นมารับปฏิทินตกใจนะ
เราคือส่วนตัวเบสกับโบ๊ทคือเราก็โตแล้วอะไรเงี้ยเราเข้าใจในเรื่องของความรักอะไรเงี้ย
ขึ้นมาใกล้ๆว่า
และอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าหน้าตาจริงๆอ่ะหล่อขนาดไหนและที่สำคัญวันนี้
คือถ้ามันไม่โอเคหรือมันไม่สบายใจมันก็แล้วแต่เขาตัดสินใจอะ
อย่างการยุติความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่มันเป็นเพราะเรื่องธุรกิจหรือว่าเป็นเพราะเขาทั้งสองคนที่
ไม่ได้มาแค่หนึ่ง แต่ควงเพื่อนมาด้วยอีกหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องราวดีๆมากกว่าหนึ่งที่จะมาบอกพวกเรา
หนูว่าน่าจะหลายๆเรื่องรวมกัน คือเขาอยู่กันมานานอ่ะการที่จะหย่า
อุ๊ยอยากฟังมากกว่าหนึ่งแล้วอะ
เพราะฉะนั้นนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไบร์ทนรภัสและเฟิร์นนภจิราค่ะ
กันมันก็ต้องมีหลายๆเรื่องแหละค่ะใช่แต่ว่าตรงเนี้ย เบนไม่ได้ถามว่าเพราะอะไรแต่แค่เบนรู้สึกว่าถ้าแม่สบายใจแบบไหนเอาที่แม่ตามที่แม่สบายใจ
สวย
อย่างทางคุณแม่เอง เขาก็บอกว่าเขาเป็นห่วงความรู้สึกเรากับน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอ้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ห่วงแม่ดีกว่า
อืม
สวยเหมือนไม่มีอยู่จริง
จริงๆเราอืม
แม่เข้มแข็งขนาดนั้นเลยใช่ไหมใช่ไหม FC รู้สึกอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เราก็ให้กำลังใจกันค่ะ
วันนี้พี่พุ่มได้บอกแล้วว่า
อืม
แฟนๆได้ขึ้นมาแล้วก็มาสบตากับเราแล้วก็เสียงร้องเสียงดังมากเมื่อกี้พี่เห็นหน้าไบร์ท
ณ ตอนนี้เราดึงเอากำลังใจจากไหนบ้างที่แบบว่าเออต้องมาฮิวตัวเอง
ฮะ
ตอนที่เขา
เป็นเรื่องที่หนักพอสมควรเลยตอนเนี้ย
ก็
สะดุ้งนิดนึงครับผม
จากทุกๆคนค่ะก็ขอบคุณมาก
เมื่อกี้มีลูกศิษย์ของอีเทียนมาคารวะด้วย
นี่ไงวันนี้แฟนคลับมาให้กำลังใจ
แต่ในส่วนของเบสหลายคน
ใช่ซึ่งนี่ตอนนี้นี่มายืนอยู่ในฐานะรุ่น
คือหนูขอโทษ ด้วย
อืม
พี่แล้วนะ
ขอโทษแทนคุณพ่อด้วย
ค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้เองแฟนคลับก็มาให้กำลังใจหนูเยอะเลยน่าจะเยอะกว่าทุกๆครั้งที่ออกงานอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงสิคะอยากจะมีอารมณ์แบบแฟนช่องวันเป็นรุ่นพี่ตัวแม่ตัวพ่อไปแล้วนะตอนเนี้ย ก็ดีใจนะ
ก็
จริงๆก็รู้สึกว่า
ขอบคุณแฟนคลับหนูแล้วก็ทุกๆคนค่ะที่ให้กำลังใจหนูคือหนูรับรู้แล้วก็
เราก็ได้ อยู่มาแล้วก็เห็น การเติบโตของช่องวันมาด้วยกันนะคะ จนวันนี้เราได้มี
มันฮิวใจได้จริงๆ
น้องๆรุ่นใหม่ๆ
อืม
มาเสริมทัพให้ทีมนักแสดงของเราอะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นก็ดีใจที่ได้เจอกับ
อืมหลังจากนี้คุณพ่อเขามี plan จะกลับมากรุงเทพวันไหนไหมคะไม่ได้บอก
น่าจะ
เอา
จริง
ก็คือ
ใช่ไหม
ดีใจดีใจที่ยังอยู่
น่าจะพักใหญ่เลยกว่าจะ
เพราะว่า
ครับผม
ได้กลับ
ทนายก็อยู่กรุงเทพอะค่ะยังไงเขาก็ต้องกลับมาคุยกับทนายที่
ดีใจที่ยังได้อยู่ครับ
เอ้าใครจะไม่ให้ไปอยู่บ้าง
กรุงเทพ
อย่างใน part ที่คุณพ่อบอกว่าถ้าเสร็จเรื่องนี้แล้วคุณพ่อจะไปอยู่ฝรั่งเศส
ใช่ไหมทุกคน หล่อขนาดนี้เก่งเก่งขนาดนี้แล้วคือพัฒนาฝีมือขึ้นทุกวันเลยทำไม
ตรงนี้เขาได้คุยกับลูกๆไหมว่าเขาจะไปทำอะไรยังไง
ส่วนตัวหน
แสดงว่าเด็กๆแบบรุ่นใหม่นี่มันเป็นยังไง
ูบอกพ่อไปว่าถ้าเกิดว่าพ่อผิด
เฮ้ยแต่จริงๆรุ่นใหม่ๆ คือผมยังพูดเล่นกับเพื่อนนักแสดงเลยว่าเฮ้ยลองคิดเล่นๆดิสมมติว่าเรามาออดิชั่นช่องวันในปี 2000 เนี้ย 23 24 เนี่ย
ก็ต้องยอมรับผิด แต่ว่าถ้าพ่อไม่ผิดแล้วพ่ออยากจะไปแบบพักผ่อนที่ฝรั่งเศส หนูก็ออกค่าเครื่องบินค่าที่อยู่อะไรให้ปกติค่ะแต่ว่า
เราไม่ได้นะ
ถ้าเกิดผลออกมาแล้วผิด
บ้า
น่าจะยากนะ
เราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราทำอะค่ะผิดก็คือผิด
ไม่เพราะว่าน้องๆรุ่นใหม่เขามาพร้อมแบบ
เขาครบมาแล้ว
แสดงว่าทุกวันนี้เบสก็ยังเขาเรียก
เพลง ร้องเล่นเต้น
ใช่
support ดูแลเหมือนที่เราเคยเป็นมา
คือได้หมด performance ยิ่งดีมากใช่สนงเสน่ห์หน้าตาถูก
คือเราก็รักพ่อแม่เราปกติคื
ใช่
ต้องแต่อย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เหล่าพี่ๆอย่างพวกเราอ่ะก็ต้องไม่หยุดพัฒนาเหมือนกันใช่แบบต้อง
อมันเป็น เขาเป็นพ่อแม่เราอะค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ คือเบสเป็นคนที่ถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก
ยิ่งทำให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเป็นตัวอย่างที่ดีให้รุ่นน้องใช่
เพราะฉะนั้นเบสให้กำลังใจพ่อนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพ่อเบสทำผิดจริงๆ
ใช่จ้ะได้เลย ได้เลย
เพราะ
ก็ต้อง
ครับ
ฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้สัมผัสกับ
รับผิด ซึ่งตรงเนี้ย คือเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเหตุการณ์ตรงนั้นอะพ่ออยู่กับน้องสองคน
ตัวจริงที่เป็น New Face ของช่องวัน 31 แล้วใช่วันนี้พามาแนะนำด้วยนี่เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
เราไม่มีทางรู้ได้แต่ว่าเราก็ต้องให้
New Face ของช่องวัน 31 หน่อยค่ะ
กระบวนการทางกฎหมายพิสูจน์ค่ะใช่แต่ว่าหนูก็รักพ่อแม่หนูหนูก็ไม่ว่ายังไงอะค่ะไม่ว่าผลออกมาคือจะเป็นไงก็ตามหนู
มา
มาแล้ว
ก็ support พ่อแม่หนูเท่าที่หนูทำได้อยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
อย่างที่เขาไปอยู่ฝรั่งเศสนี่คือเขาจะย้ายไปอยู่เลยหรือว่ายังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะน้องใยใหม่น้องคิมมี่ น้องเงินน้องซีน้องวินน้องต้น
มันย้ายไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า ด้วยเรื่องของวีซ่าอะไรเงี้ยก็ต้องอยู่ตามที่วีซ่ากำหนดอะไรเงี้ยค่ะ
น้องหมิว น้องต้นข้าว น้องทะเล เอาอย่างนี้
ก็ต้องรอดูต่อไปคือหนูยังไม่อยากให้พ่อไป
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็คือให้แต่ละคนแนะนำตัวเองดีกว่า
อยากให้พ่อแบบ คือเผชิญหน้าก่อนกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พี่อุ้มจ๋าน้องรบกวนฝั่งนั้นขยับไปนิดนึงได้ไหม
มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็ต้องเผชิญปัญหา
ตกเวทีเหรอใช่
ใน part ของแม่เราให้กำลังใจแม่ยังไงบ้าง
น้องไบร์ทมาทางนี้ก็อีกก้าวเดียวนะคะ
ก็ให้ก็
แนะนำทีพี่เฟิร์นพี่ไบร์ท
คือเราไม่ได้พูดอะไรกันมากแต่ว่า คือมองตาก็รู้แล้ว
เริ่มที่พี่ไบร์ทก่อนเลยค่ะ
สำหรับเบสคิดว่ามันหนักเกินไปสำหรับเราที่ต้องมาเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วต้องมาเจอเรื่องที่มันเกินความคาดหมาย
โอเคครับผมคนแรกเลยของไบร์ทจะเป็น ทุกคนมาทางนี้ครับผมทุกคนมาทางนี้
มันยังไงบ้าง
ก็มัน
Proud to present ครับผม
ก็หนักแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะคือเรา
นี่คือน้องหมิว สาวหมวยอินเตอร์ผมเองนี่
ก็เลือกไม่ได้มันเกิดขึ้นแล้วเราเดินหน้าดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่เป็นหัวหน้าครอบครัวรับผิดชอบครอบครัวค่ะมันคือสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
อะไรนะ ให้หมวยนะคะ จริงๆน้องหมิวมีผลงานร่วมกับไบร์ทด้วยหนึ่งเรื่องคิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูกันใน
แต่ว่าปัญหาที่เข้ามามันอาจจะ
ต้นปีหน้าแน่นอนจากปีหน้านี้บอกเลยว่าเป็นน้องใหม่แต่ว่าเก่งมากแล้วก็มีเสน่ห์แบบเหลือล้นมากๆใช่ไหมหมิว
รู้สึกไม่ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้ทำแต่ว่าคนก็มีด่าเราบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า มันเกิดขึ้นแล้วหนูก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน
เราน้อยใจไหมกับสิ่งที่เขาไม่ฟังเราพูดแต่เขาก็ด่าไปก่อน
อย่างเบสปรบมือให้นางหน่อยค่ะ ฝั่งนู้นเขา present สาวไปแล้วฝั่งนี้เราก็มีหนึ่งสาวตัวเล็ก size mini แบบหนูเหมือนกัน
คือหนูโดนมาตลอดอะไรเงี้ยมันก็ ห้ามไม่ได้ 1,000 คนก็ 1,000 ความคิดอะค่ะมันก็
แต่แน่นอนว่าสาวน้อยคนนี้หลายคนอาจจะคุ้นหน้า
แล้วแต่ทุกคนจะแบบคอมเมนต์มันห้ามไม่ได้อะแต่ว่า
เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่นี่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วขอเสียงให้ยายไหมหน่อยได้ไหมคะ
สำหรับใครที่ให้กำลังใจอะนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยหนู
โตเป็นสาวแล้วสวยด้วย
รับรู้
อย่างตัวเบสเองเบสเชื่อถามในใจตัวเองนะเชื่อพ่อขนาดไหน
เก่งด้วยค่ะใช่มีใครได้ดูผลงานล่าสุดของน้องบ้าง อะไรนะคะ
หนูไม่เชื่อใครเลยหนู
เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ
มันพิสูจน์ไม่ได้มันต้อง รอดูคือเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในห้องนั้น
Across the Sky น้ำตาแต
เราไม่ได้อยู่ในคืนนั้น
กดราม่า
ไม่มีใคร
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวปีหน้าก็มี
หมายถึงว่าจะมีใครพูดความจริง 100% ไหมอะไรเงี้ยคือเราไม่มีทางรู้อะค่ะแต่ว่าหนูก็ถามทนายว่า
นี่เซอร์ไพรส์ด้วยเนาะมันเป็นแบบอีกหนึ่งความ ท้าทายของเราด้วยเนาะ
จะพิสูจน์ได้ยังไงอะไรมันก็ต้องตามขั้นตอนอะไรเงี้ยมันก็มีวิธีพิสูจน์อยู่แล้วตามกฎหมายตรงนี้ก็ต้องให้ทนายดูแล
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะน้องยายไหมค่ะ น้องชอบสายตาเฟิร์นมากเมื่อกี้ตอนแนะนำแบบว่าเด็กใหม่
แต่ส่วนตัวถามว่าหนูเชื่อใครไหม
มองเอ็นดูมากมีความเป็นแม่แล้วอะ
ถ้าถามตรงๆหนูตอบตรงก็คือหนูไม่ได้เชื่อใครเลยตอนนี้หนู
จริงแม่โตมัมแล้วเหรอเออตัว
ณอย่าง
รอดูดีกว่า
แม่แล้วเธอ
ณตอนนี้เองคุณพ่อเขาพยายามติดต่อมาหาเราหรือน้องหรือคุณแม่บ้างไหมคะ
ไปก็พ่อคุณแนะนำเหมือนแนะนำลูก ใช่ คือมัน present จริงๆต้องแบบว่า
น่ารักเพลาๆจริงๆ
ไม่
เออผมรักลูกฉันไว้หน่อย
ก็คือเงียบ
นี่แค่คนแรกคนสองมีคนไหนอีกคะ
เขาน่าจะคุยกับโบ๊ทซะส่วนใหญ่เพราะว่าเขาสนิทกับโบ๊ท
มาต่อ
มีอีก
แต่เบสจะสนิท
อันนี้
มา
กับแม่
น้องรักเลยน้องคิมมี่ครับผมลูกครึ่งขี้เล่น
แล้ววันนี้เบสเป็นห่วงอะไรเขาบ้าง ห่วงอะไรคุณพ่อบ้าง
อันนี้เขาบีบไม้พูดงี้
ก็เหมือนที่เบสบอกในตามรายการทุกรายการที่เคยออกก็คืออยากให้แบบ
ไม่แต่ความจริงน้องๆคิมน้องน่ารักมากเราเห็นมาตั้งแต่แรกๆเลย
ดูแลตัวเองดีๆค่ะแล้วก็รอบคอบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจำได้คือพี่เป็นคนออดิชั่นคิมเข้ามา
เอ๊ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่
นี่
ฝาดันฝาดัน
เบสพูดอ่ะเบสไม่ได้ว่าพ่อนะคะคือเบสก็รักพ่อเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าอะไรที่มันผิดอ่ะมันก็ต้องพูดไปตามความผิด
ป๋าดัน ขอให้คิมพูดอะไรหน่อยดีกว่า
อะไรที่ควรจะตักเตือนมันก็ต้องเตือนอะไรเงี้ยแต่ว่าเบสก็รักพ่อเหมือนเดิมรักแม่เหมือนเดิม คือเบสก็ลำบากใจเหมือนกันที่ต้องออกมาพูดเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเราไม่รักพ่อไม่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
ซึ่งถ้าเกิดคิดถึงก็คือได้เคยมีโอกาสได้ โชว์ฝีไม้ลายมือแล้วติดตามได้ในแอปพลิเคชันวันดี
คือเบสรักครอบครัวเหมือนเดิมแต่ว่า
ถูก
นะคะ
ในเรื่องนี้ถ้าผิดก็
ต้องครับผม
ค่ะ
ว่าไปตามผิด
ผู้หญิงไปแล้ว
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ครอบครัวเคยพูดมาหมดหมายถึงเจอปัญหาอะไรเขาก็คุยกันอย่างนี้มาโดยตลอด
คิดว่าสาวๆตรงเนี้ยน่าจะอยาก รอฟังเสียงผู้ชายบ้างแล้วแหละ
สำหรับคุณพ่อกับเรา
แล้วบอกเลยว่า category นี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ
ใช่ค่ะคือทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
เรามีครบนะคะ
เรื่องของหนี้ต่างๆ
ที่ผ่านมา
สลับสีเตอร์
อะไรที่ผ่านมาก็มีคุยแต่ว่าเรื่องนี้
ใครเข้มๆมาเริ่มที่คนแรกดีกว่า
คือมันเป็นเรื่อง sensitive
ละเอียดอ่อน
พ่อหนุ่มเขาเข้มคนนี้
ใช่ใช่เบสก็ไม่ได้แบบ
อ๋อ
ถามอะไรมากมายหรือว่าคุยอะไรมากมาย
ณวันนี้มันรู้สึกยังไงบ้างพอได้ออกมาชี้แจงได้ออกมาพูดหรือว่าได้ออกมาอธิบายให้คนที่เขายัง
อ่ะถ้าคิดขนาดนี้ก็เริ่มเลยค่ะ
ก็ชื่อเอิร์ธครับเอิร์ธภาพดวงสดใสครับผม
ไม่เข้าใจแล้วหลับหูหลับตาว่าเรา
หนูว่าเดี๋ยวนี้ชาวเน็ตแบบแยกแยะได้แล้วก็เก่งอะค่ะ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานกันนะครับ
คือถ้าเราทำผิดจริงๆชาวเน็ตก็ไม่ยอมอยู่แล้วแหละใช่แต่ถ้าเราทำถูกชาวเน็ตก็
ได้เลยค่ะ ต่อเลยค่ะฝากไว้มีไหมคะ
มีครับผมของผมเป็น
จากที่เขาด่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาแบบอ๋อเรื่องความจริงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
หนุ่มเหนือตาคม อันนี้เขาก็มีมาเหมือนกัน
คือหนูรู้สึกว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ใช้เวลาแล้ว
น้องวินครับน้องวินให้น้องวินแนะนำตัวเองหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับผมวินนะครับ
ก็เดี๋ยวพิสูจน์เองว่าโอเคเรื่องราวเป็นยังไงแต่ถามว่าพ่อหนูมีความผิดไหมตรงเนี้ยถ้ามันมีความผิดอยู่แล้วหนูขอโทษแทนคุณพ่อด้วยค่ะ
จริงๆหลังจากนี้ไปพอได้สัมภาษณ์เราจะคุยกับคุณพ่อโดยตรงไหมเพื่อที่จะให้เขาสบายใจหรือว่า
คุยกับแม่ดีกว่า
อืม
หมายถึงพ่อกับแม่
หมายถึงหนูว่าคุยกับแม่ดีกว่า
อ๋อ
อืมอืม
แล้วก็ให้โบ๊ทคุยกับ
ค่ะ
ดูแอปวันนี้แล้วก็จะนั่งดูที่ไหน
พ่อ
ก็ผู้ชายก็คุยกับผู้ชายไปเราผู้หญิงเราก็คุยกับแม่ดีกว่าหัวอกผู้หญิงเหมือนกันหนูเข้าใจ
ก็ได้ค่ะตู้มาดู มีพูดอะไรพูดถูกหมดเลยมีพูดถูกใจเพียบ
อะไรทำให้เราคุยกันน้อยลงขนาดเหมือนไม่อยากคุยกับพ่อขนาด
ใจเย็นใจเย็น น้องน่ารักกันสิใช่เรามาต่อเลยดีกว่ามา
หนูไม่ได้ไม่อยากคุยแต่ว่า คุยไปแล้วสิ่งที่หนูได้รับมันเหมือนกันในข่าวเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ คมเข้มไปแล้วแล้วก็มี
เราดูในข่าวก็ได้อะค่ะใช่แต่ว่าในเรื่องของแบบกำลังใจหรืออะไรเงี้ยคือเบสให้กำลังใจแม่เบสดีกว่าที่เบสมองนะคะเบสก็เลยไม่ได้แบบไปให้กำลังใจพ่อหรืออะไรเพราะว่า
แบบตีตีด้วยแล้วก็บอกเลยว่ามาแบบครบทุกความสามารถร้องเต้นได้หมดเลยนะคะกับน้องตั้งต้นค่ะ เห็นแล้วปังขนาดนี้
คือเบสก็บอกพ่อว่าถ้าในเมื่อพ่อทำ ผิดก็ว่าไปตามผิดไม่ว่าจะผิดมากผิดน้อยแต่
ผม
เจ็บคอไหมคะเจ็บคอไหมคะ
ผิดเราก็ต้องยอมรับอะไรเงี้ย
อืม
แต่ในส่วนของแม่เบสให้กำลังใจแม่มากกว่า
ครับผมสวัสดีครับตั้งต้นนะคร
อืมั
บ
อย่างแล้วอย่างตอนนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคค่ะ
ก็หลายๆคนน่าจะรู้จักต้นจากรายการ Last Icon นะ
มันไม่มีใครรู้สึกดีหรอกแม่ก็คงไม่ได้รู้สึกดีค่ะแต่ว่า เราก็ให้กำลังใจกัน
อืม
ส่วนในปีที่ผ่านมานะครับก็มีผลงานที่เพิ่งจบไปนะครับกับ
แล้วสุดท้ายแล้วเบสโอเคไหมกับ สิ่งที่ต้องเจอนะวันนี้ที่มัน
ละครเรื่อง Across the Sky และฟ้าล่าฝันนะครับผม
มันไม่มีใครโอเคหรอกแต่ว่า ก็ขอบคุณ
สำหรับ
หล่อมากใช่ไหมคะ
รู้สึกไงว่ามีคนรักเรามากและเชื่อมั่นในสิ่งที่เราพูดค่อนข้างเยอะ
ตอนเต้นกราวใจมาก
ครับผมยังไงก็สำหรับปีหน้านะครับ
คือเรื่องนี้คือมันไม่ได้
จะมีผลงานยังไงก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับผม
เป็นเรื่องของเบสเนาะที่เบสพูดไปอ่ะอยากให้ทุกคนแบบ
โอเค
คือไม่ต้องเชื่อเบสก็ได้แต่ว่ารอดูตาม
เสียง
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
กระบวนการของกฎหมาย
อันนี้เขาสไตล์ออน
แต่ในส่วนของเบสอะค่ะคือ
ไตออนเหรอ
ใช่
คนต่อไปผมนี่ตัวจี๊ดเลย
เบสก็รักพ่อกับแม่เหมือนเดิมแล้วก็
อุ้ยจี๊ดเลยเหรอ
เขาเคยวาดฝีไม้ลายมือไว้ในเรื่อง
ขอบคุณกำลังใจมากกว่าคือ
Law of Attraction ถ้าใครเคยดู
เบสรับรู้ว่าทุกคนให้กำลังใจเบส
นั่น
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ